ตอนที่สิบหกในที่สุดก็ได้พึ่งพาใครสักคน หลังจากที่ได้คุยกับอักแล้วผมรู้สึกว่าตัวเองสบายใจมากขึ้นที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆผมก็รู้สึกผิดเล็กน้อยที่ปล่อยให้คุณไอทำอาหารให้ทั้งหมดแต่ก่อนที่ผมจะรู้ตัวผมก็ได้เข้าร่วมการสนทนาไปแล้วและอาหารกับเครื่องดื่มก็ถูกเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องผมจึงตัดสินใจที่จะไม่คิดมากเรื่องนี้อีกต่อไปเมื่อพระอาทิตย์ตกดินและค่ำคืนมาเยือนเครื่องมือเวทมนต์ก็ลอยอยู่กลางอากาศฉายแสงอ่อนๆไปทั่วบริเวณผมรู้สึกทึ่งในเวทมนต์ที่ส่องสว่างไปทั่วบริเวณโดยไม่แสบตาเกินไปขณะที่ผมกำลังชื่นชมภาพตรงหน้าคุณเนอึนก็พูดขึ้นดู เหมือนคุณมิยามะจะเข้ากับทุกคนได้ดีเลยนะครับทุกคนใจดีคุณไอกับคุณเสกดูลึกลับและเดาใจยากไปหน่อยส่วนคุณราชกับอักคุยง่ายมากเลยครับฟูฟูฉันคิดว่าฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแล้วคงจะถึงเวลาแล้วสินะหืม คุณเนอึนยังคงพูดกับผมด้วยน้ำเสียงที่แหลมสูงกว่าปกติของเขาจากนั้นก็พึมพำเบาๆตอบกลับสิ่งที่ผมพูดขณะที่ผมเอียงคอสงสัยว่าถึงเวลาแล้วหมายถึงอะไรกันแน่คุณเนอึนก็หันมาหาผมแล้วพูดบางอย่างที่น่าตกใจตอนนี้ญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้าง จักรพรรดิเปลี่ยนไปแล้วหรือยังและมีชื่อรัชสมัยใหม่หรือเปล่าอะไรนะเขาไม่เพียงแต่พูดถึงญี่ปุ่นเหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติเท่านั้นแต่คุณเนอึนยังรู้ถึงการมีอยู่ของจักรพรรดิด้วยจะเป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้คือไม่สิมนุษย์คนนี้อาจจะเป็นก็อย่างที่คุณคิดนั่นแหละ ฉันก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันหรือจะพูดให้ถูกก็คือฉันถูกอัญเชิญมายังโลกนี้ในฐานะคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเออ ตอนนี้ฉันกลายเป็นอดีตคนญี่ปุ่นไปแล้วงั้นงั้นเหรอครับฉันเข้าใจนะว่าทำไมคุณถึงตกใจเพราะงั้นฉันถึงไม่พูดถึงเรื่องนี้จนกว่าคุณมิยามะจะปรับตัวได้แล้วตรงหน้าผมที่ตกตะลึงจนพูดไม่ออกคุณเนอึนเอื้อมมือขึ้นไปแตะหมวกเกราะเต็มใบที่ปิดบังใบหน้าของเขาไว้หมวกนั้นสลายกลายเป็นควันดำเผยให้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผมสีดำเงางามยาวสลวยและดวงตาสีเข้มเช่นเดียวกันเธอเป็นสาวงามชาวญี่ปุ่นที่โดดเด่นผสมผสานความน่ารักและความสง่างามได้อย่างลงตัวเรียกได้ว่าเป็นยามาโตะนาเดชิโกะที่แท้จริงแม้ว่าเธอจะดูมีอายุใกล้เคียงกับผมแต่ก็มีออร่าอันทรงพลังบางอย่างที่ทำให้เธอแตกต่างออกไปขอแนะนำตัวอีกครั้ง ฉันถูกอัญเชิญมายังโลกนี้สมัยเป็นนักเรียนที่ญี่ปุ่นในยุคไทโชฉันเลือกที่จะไม่กลับไปยังโลกเดิมของเราและด้วยพลังของท่านคุโรมุฉันอดีตมนุษย์จากญี่ปุ่นได้กลับชาติมาเกิดในร่างปีศาจสำหรับคุณมิยามะแล้วฉันก็คงเป็นใครสักคนที่มาจากยุคสมัยที่ล่วงเลยไปแล้วล่ะค่ะยุคไทโชตามที่เธออธิบายความเป็นไปได้นั้นดูจะเป็นไปได้อย่างยิ่งในโลกนี้มีการอัญเชิญผู้กล้ามานับครั้งไม่ถ้วนตลอดพันปีที่ผ่านมาจากการประมาณคร่าวๆน่าจะมีคนราวหนึ่งร้อยคนที่ถูกอัญเชิญมารับบทผู้กล้าและคงไม่น่าแปลกใจหากบางคนเลือกที่จะอยู่ ในโลกนี้อย่างถาวรอ้อไม่ต้องห่วงหรอกจริงอยู่ว่าฉันมาจากยุคไทโชแต่ด้วยลักษณะของวงเวทอัญเชิญเหมือนกับที่คุณจะต้องกลับไปหลังจากหนึ่งปีคุณสามารถกลับไปได้ตรงเวลาที่ถูกอัญเชิญพอดีแม้จะไม่ได้กลับไปตรงเวลานั้นคุณก็สามารถขอให้เทพผู้สร้างส่งคุณกลับไปได้อย่างไรก็ตามในกรณีนั้นเวลาในโลกเดิมอาจจะเดินไปข้างหน้าเล็กน้อยแต่ก็จะไม่ถึงหลายสิบปีหรอกแค่อย่างเช่นผ่านมาหลายร้อยปีแล้วนับตั้งแต่ฉันถูกอัญเชิญมา ฉันเข้าใจความรู้สึกที่ตามไม่ทันทุกอย่างฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันตอนที่มาถึงโลกนี้ครั้งแรก เนื่องจากไม่สามารถตอบสนองต่อคำพูดของคุณเนอึนได้ซึ่งตอนนี้พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและเป็นผู้หญิงแทนที่จะเป็นน้ำเสียงแหลมสูงผิดปกติที่เธอเคยใช้ก่อนหน้านี้คุณเนอึนก็เพียงยิ้มและทำให้ผมสบายใจว่าเธอเข้าใจว่าผมกำลังรู้สึกอย่างไรเพราะเหตุผลนั้นฉันอาจจะเป็นกรณีพิเศษแต่ในแง่ของการถูกอัญเชิญคุณสามารถถือว่าฉันเป็นรุ่นพี่ของคุณได้และฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยตอบคำถามใดๆที่คุณมีได้ค่าค่ะหืมคุณเนอึนจึงเริ่มเล่าประสบการณ์ของเธออย่างใจเย็นเธอเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับการมาถึงต่างโลกอย่างกระทันหัน นะของเธอความสับสนที่เธอรู้สึกความแตกต่างทางวัฒนธรรมและสามัญสำนึกเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นและทุกสิ่งที่เธอค้นพบหลังจากถูกอัญเชิญเธอแบ่งปันข้อมูลมากมายในฐานะคำพูดของคนที่เคยใช้ชีวิตเป็นผู้กล้าในโลกนี้ข้อมูลของเธอมีคุณค่าอย่างยิ่งและผมก็ตั้งใจฟังและซึมซับทุกสิ่งที่เธอพูดไปตลอดช่วงเวลาที่เหลือของวันหลังจากการพูดคุยของเราจบลงคุณเนอึนก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้และยิ้มให้ผมขณะที่เธอพูดคำอำลาไม่กี่คำฉันไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้ได้เติมเต็มความว่างเปล่าที่ฉันรู้สึกได้หรือเปล่าแต่ ความปรารถนาในใจของฉันฉันได้พบสมบัติของฉันในโลกนี้แล้วฉันมั่นใจว่าคุณก็จะพบสมบัติของคุณเช่นกันคุณมิยามะฉันเข้าใจว่าคุณอาจรู้สึกสับสนและกระวนกระวายแต่ได้โปรดพยายามสนุกกับปีนี้ให้เต็มที่นะคะครับผมเข้าใจความหมายของคำพูดเหล่านั้นแล้วคนที่คุโรพูดถึงก่อนหน้านี้คนที่เหมือนผมต้องเป็นคุณเนอินแน่ๆและเธอก็พบสิ่งที่ตามหาแล้วนั่นคือเหตุผลที่เธอเลือกที่จะอยู่ในโลกนี้และกลับชาติมาเกิดเป็นปีศาจการที่เธอมาที่นี่วันนี้เพื่อแบ่งปันประสบการณ์กับผมอาจเป็นของขวัญจากคุโรก็เป็นได้ซึ่งเป็นการกระทำที่ใจดีบางทีนี่อาจเป็นการให้คำแนะนำอย่างละเอียดอ่อนแก่ผมที่ยังคงไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าจะค้นพบสิ่งที่ต้องการจริงๆหรือจะหลงทางไปผมคงไม่พบคำตอบได้ด้วยการคิดแค่ตอนนี้หรอก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงความเป็นไปได้เล็กๆน้อยๆแต่การได้เห็นคุณเนอินยิ้มโดยไม่มีร่องรอยของความสับสนแม้แต่น้อย ผมก็อดไม่ได้ที่จะหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะสามารถเป็นแบบนั้นได้บ้างผมวางถ้วยลงแล้วลุกขึ้นยืนมองรอบๆจนกระทั่งสังเกตเห็นคนที่ผมกำลังตามหาได้อย่างรวดเร็วเมื่อครู่นี้เธอกำลังสนทนากับคนอื่นและเดินไปมาพร้อมกับไม้เสียบในมือแต่ตอนนี้เธออยู่คนเดียวนั่งอยู่ข้างริมแม่น้ำใช้เวลาไม่นานนักที่จะรู้ว่าเธอน่าจะกำลังรอผมอยู่พื้นที่ว่างข้างๆเธอทำให้เห็นได้ชัดเจนและดูเหมือนคนอื่นๆก็รับรู้ได้เช่นกันเพราะไม่มีใครเดินเข้ามาหาเลยเอาความคิดในใจไว้ก่อนทำไมต้องเป็นเสื่อทาทามิด้วยล่ะอืมนั่นแหละแนวคิดวะ ฮาซาบินั่นไงเธอหมายถึงวาบิซาบิใช่ไหมอ่าแย่จังเกือบถูกแล้วเชียวผมอดคิดไม่ได้ว่าการวางเสื่อทาทามิไว้ริมแม่น้ำดูไม่ค่อยเหมาะสมนัก แต่ก็สายเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องนั้นแล้วรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของผมเมื่อตระหนักว่าคุโรยังคงไร้กังวลเช่นเคยเธอตบพื้นที่ว่างบนเสื่อทาทามิข้างๆเป็นการชวนผมนั่งลงข้างๆเสียงน้ำไหลเอื่อยๆและกลิ่นหอมอ่อนๆของใบไม้ลอยฟุ้งไปในอากาศสร้างบรรยากาศที่สงบเงียบและผ่อนคลายราวกับว่าช่วงเวลาอันมีชีวิตชีวาเมื่อก่อนหน้าเป็นเพียงความทรงจำอันเลือนลาง ถึงเวลาแล้วสินะ หืม ขณะที่คุโรพึมพำไฟก็ดับลงไปชั่วขณะหนึ่งการมองเห็นของผมก็มืดลงแต่แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอย่างรวดเร็วว้าว มันเป็นภาพที่น่าตื่นตะลึงใบไม้บนต้นไม้อีกฝั่งของแม่น้ำเปล่งประกายระยิบระยับราวกับว่าผืนป่าทั้งหมดมีชีวิตชีวาด้วยแสงสว่างต้นไม้พวกนี้เรียกว่าต้นไม้แห่งแสง พวกมันดูดซาบพลังเวทมนต์จากอากาศเล็กน้อยและเปล่งแสงออกมาประมาณเดือนละครั้งเหลือเชื่อจริงๆจะพูดยังไงดีล่ะ มันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆมันสวยงามใช่ไหมล่ะใช่แสงไม่ได้แรงพอที่จะทำร้ายดวงตา แต่มันอ่อนโยนและริบหรี่ราวกับแสงเรืองรองของหิ่งห้อยเมื่อรวมกับแสงสะท้อนที่สะท้อนระยิบระยับบนผิวน้ำให้ความรู้สึกราวกับถูกรายล้อมไปด้วย ทะเลแห่งดวงดาวถ้าสวยขนาดนี้ที่นี่ต้องเป็นที่นิยมมากแน่ๆที่นี่เป็นที่นิยมมากเลยนะแต่ฉันจองไว้หมดแล้วแม้แต่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำอุวะฟังดูไม่ดีเลยอะฮะเท่าที่เห็นที่นี่ดูเหมือนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังแต่ดูเหมือนคุโรจะสังเกตเห็นเหมือนกันแล้วเธอก็จองที่นี่ไว้ให้เราโดยเฉพาะผมก็ไม่แน่ใจว่าเธอทำแบบนั้นได้ยังไงแต่เมื่อคิดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับประธานบริษัทการค้าที่ใหญ่ที่สุดแล้วผมคิดว่าเธอน่าจะทำอะไรแบบนี้ได้ถ้าเธอต้องการอืมจะพูดยังไงดี ผมนึกขึ้นได้อีกครั้งว่าคุโรนี่น่าทึ่งจริงๆบางทีผมอาจต้องเริ่มใช้คำนำหน้าชื่อเมื่อพูดคุยกับเธอดีไหมนะอืมฉันอยากให้นายพูดกับฉันเหมือนปกติมากกว่านะรับทราบถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วฮ่าฮ่าความคิดของผมซึ่งมักจะแสดงออกมากเกินไปตามที่เธอบอกกลับถ่ายทอดความรู้สึกของผมไปถึงเธอได้ทันทีคุโรหันมาหาผมแก้มของเธอป่องอย่างน่ารักเพื่อแสดงความไม่พอใจนั่นมันน่ารักเกินไปแล้วหยุดเถอะแต่จะพูดยังไงดีผมรู้สึกว่าการสนทนาแบบนี้มันดีจริงๆมันให้ความรู้สึกสงบและสบายใจมากเหมือนความตึงเครียดบนไหล่ ค่อยๆบรรเทาลงพร้อมกับความเหนื่อยล้าที่แบกรับอยู่ขอบคุณนะคุโรหืมเธอคอยดูแลผมในหลายๆเรื่องเลยฉันก็แค่ทำสิ่งที่ฉันอยากทำแหละน่าถึงอย่างนั้นผมก็อยากจะขอบคุณเธออย่างเหมาะสมเข้าใจแล้วด้วยความยินดี แม้แต่ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากการสนทนาสั้นๆของเราก็ให้ความรู้สึกสงบและน่ารื่นรมทำให้ผมรู้สึกสงบและสบายใจ ฮะอะไรเนี่ย ขณะที่ผมกำลังผ่อนคลายในบรรยากาศที่อบอุ่นจู่ๆคุโรก็ดึงผมลงมาพร้อมกับพละกำลังที่น่าประหลาดใจเมื่อเทียบกับคนตัวเล็กๆอย่างเธอทำให้ผมพูดไม่ออกเมื่อรู้สึกถึงบางอย่างนุ่มๆสัมผัสศีรษะของผมครู่ต่อมาผมเงยหน้าขึ้นมองหน้าคุโรตระหนักได้ว่านอนตักเธออยู่แต่สิ่งที่สะดุดตาผมกลับเป็นสีหน้าของเธอแสงริบหรี่จากต้นไม้ใกล้ๆส่องประกายจนผมอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างรอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มไร้เดียงสาแบบเด็กๆทั่วไปแต่เป็นรอยยิ้มแบบที่แม่มองดูลูกเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความอบอุ่นเธอแค่ยิ้มให้ผมแต่ นะผมก็รู้สึกราวกับว่าถูกโอบล้อมด้วยความอบอุ่นและความอ่อนโยนของเธอพร้อมกับสัมผัสนุ่มๆอุ่นๆของตักของเธอที่รองรับศีรษะของผมอยู่โดยไม่พูดสักคำคุโรก็เริ่มลูบผมของผมอย่างอ่อนโยนพร้อมกับยังคงยิ้มอย่างอ่อนโยนถึงแม้เธอจะอายุมากกว่าผมแต่ผมกลับได้นอนหนุนตักของคุโรซึ่งเป็นสาวสวยไร้ที่ติปกติผมคงจะเขินอายจนอยากขยับหนีแต่ดวงตาสีทองของเธอที่ดูเหมือนจะมองเห็นทุกสิ่งและอ้อมกอดอันอบอุ่นที่เธอมอบให้ทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจของผมสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ตอนนี้นายรู้สึกเหนื่อยน้อยลงบ้างหรือยัง เอ๊ะฉันรู้ว่าไคโตคุงเป็นเด็กที่จิตใจดีนายมักจะคิดถึงคนรอบข้างอยู่เสมอเลยนะ ในบรรดาเด็กทั้งหมดที่ถูกอัญเชิญมาในครั้งนี้ไคโตคุงเป็นคนที่อายุมากที่สุดถ้านายแสดงความกังวลคนรอบข้างก็จะรู้สึกเช่นกันเพราะงั้นนายจึงพยายามเก็บความกังวลและความกระวนกระวายใจเอาไว้พยายามที่จะสงบสติอารมณ์อยู่ตลอดเวลาอ่าผมเข้าใจแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมคาดหวังหรือเป็นอย่างที่ผมคิดคุโรก็มองเห็นทุกสิ่งผมรู้สึกแบบนั้นมาสักพักแล้วตั้งแต่ที่เราเจอกันทุกครั้งที่ผมเริ่มคิดมากเธอก็จะพูดอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึงแล้วความคิดที่ไม่จำเป็นของผมทั้งหมดก็จะหายไปในทางกลับกันเวลาที่ผมกังวลเธอ ก็จะรับฟังและยอมรับคำบ่นของผมนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้คุยกับคุโรฉันคิดว่ามันน่าชื่นชมมากเลยนะที่นายสามารถทำแบบนั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะในวัยเท่านี้แต่จำไว้ว่าความเหนื่อยล้าไม่ได้ส่งผลแค่ทางร่างกายเท่านั้นแต่มันยังส่งผลต่อจิตใจด้วยนายอาจไม่สังเกตเห็นมัน แต่มันจะสะสมทีละเล็กทีละน้อยนั่นอาจจะเป็นจริงก็ได้ไคโตคุงวันนี้สนุกไหม ใช่แล้วรู้สึกเหมือนนานมากแล้วที่ผมไม่ได้ประหลาดใจกับอะไรมากมายขนาดนี้และได้พูดคุยอย่างสบายใจโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเธอเลยนะคุโรฉันดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะแสงไฟสลัวสลัวมือที่ลูบหัวผมอย่างอ่อนโยนและรอยยิ้มอ่อนโยนที่มองลงมาที่ผมคงจะจริงอย่างที่คุโรพูดผมอาจจะเหนื่อยล้ามาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่มาโลกนี้หรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไคโตคุงแค่ช่วงเวลาสั้นๆนายจะเอนตัวพักพิงฉันก็ได้พักสักหน่อยก็ได้เข้าใจไหมแค่เพื่อให้เราสามารถทุ่มเทให้เต็มที่ ในวันพรุ่งนี้อือเสียงอันนุ่มนวลของเธอโอบล้อมผมราวกับเพลงกล่อมเด็กผมรู้สึกว่าเปลือกตาเริ่มหนักอึ้งเต็มไปด้วยความรู้สึกโล่งใจจนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ผมสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากสัมผัสของเธอกลิ่นหอมจากเธอและเสียงของเธอที่ห่อหุ้มผมอย่างอ่อนโยนคอนปลอบโยนผมไม่เป็นไรนะฉันจะอยู่ตรงนี้กับนาย เมื่อได้ยินคำพูดนั้นผมก็นึกถึงอดีตขณะที่สติของผมเข้าสู่ห้วงนิทราถึงคุณแม่กับคุณพ่อที่รักเมื่อคิดดูแล้วนี่อาจเป็นครั้งแรกที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่คุณทั้งสองหายตัวไปผมสามารถพึ่งพาใครสักคนได้จากก้นบึ้งของหัวใจ